สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Toy Madame Germany ทุกๆคนนะคะ วันนี้ต้อยทำลาบหมูนะคะ ลาบหมูเหนือนะคะ ลาบหมูเหนือเครื่องปรุงไม่ครบนะคะ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่าไม่ได้ใส่เครื่องในเนาะนะคะ เป็นลาบหมูเหนือนะคั่วน้ำมันนะคะ ลาบหมูคั่วนั่นเองนะคะ มีผักผักก็มีไม่กี่อย่างนะคะ สาระเนภาคเหนือเขาจะเรียกว่าหอมด่วนเนาะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ ภาคเหนือเขาจะเรียกว่าหอมแป้นนะคะ แล้วก็ ผักชีเนาะนะคะ ต้นผักชีนะคะ ผักที่มีก็มีแค่นี้นะคะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ กินกับลาบหมูเหนือนะ อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะ ของโปรดต้อยเลยนะคะ แต่ว่า ของโปรดขนาดไหนนะ ทำน่ากินขนาดไหนช่วงนี้นะคะ ลิ้นไม่ค่อยรู้รสชาตินะคะ ไปชวนเพื่อนๆนะคะ มากินนะคะ ลาบหมูเหนือฝีมือต้อยเองค่ะนะคะ ลาบคนเดียวเลยค่ะ ลาบคนเดียวกินคนเดียวนะ คั่วเรียบร้อยนะ คั่วหมายความว่านะคะ คั่วหมายความว่า ใส่น้ำเปล่านะ คั่วน้ำเปล่าไม่ใส่น้ำมันนั่นเองนะคะ คั่วแบบง่ายๆนะ ลาบหมูเหนือเนี่ยนะคะ ใส่เครื่องนะคะ ใส่พริกนะคะ พริกเครื่องแกงนะ พริกลาบนั่นเองนะคะ พริกลาบเหนือ เราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ ไม่ใส่มะนาว ไม่ใส่ข้าวคั่วนั่นเองนะคะ ลาบหมูเหนือจะไม่ใส่นะ สำหรับพริกนะคะ ต้อยมีพริกลาบนะคะ พริกลาบนะคะ พริกลาบเหนือตาแม่อำพรนั่นเองนะคะ นะคะ พริกลาบนะคะ นี่นะคะ ไม่ได้ปรุงเองเนาะ มีพริกลาบเรียบร้อยนะคะ ซื้อพริกลาบสำเร็จมาแล้วก็เอามาใส่เลยนะคะเนี่ยนะคะ ลาบจะให้อร่อยต้องกินกับข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะ เพิ่งนึ่งเสร็จนะคะ กินคนเดียวเลยนึ่งแบบประมาณนี้นะคะ นึ่งประมาณนี้ก็กินสองวันสามวันโน่นแหละนะคะ นะคะ กินคนเดียวไม่มีเพื่อนกินนะคะ อืมค่ะ ลาบหมูเหนือนะคะ ลาบคั่วนะคะ คั่วเรียบร้อยนะคะ คั่วสุกเรียบร้อยนะคะ หอมกุนมาเลยค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ลาบหมูเหนือนะคะ ลาบหมูคั่วนั่นเองนะคะ ใส่พริกลาบเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ โชว์พริกลาบก่อนนะคะ พริกลาบตาแม่อำพรนั่นเองนะคะ มากินด้วยกันค่ะ กินไม่หมดแล้วนะคะ ต้อยเนี่ยกินไม่หมดแต่ชอบเอามาโชว์นะคะ โชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คืออยากกินอะไรก็จะทำกินถึงแม้จะกินไม่หมดหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็อยากทำกินนะคะ ถึงแม้ว่ารสชาติของลิ้นตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ ยังกินอะไรไม่รู้รสชาติและกินอะไรก็ไม่เยอะนะคะ ตอนกลางวันก็กินนิดเดียว ตอนเย็นก็กินนิดเดียว แต่ชอบทำนะคะ ทำแล้วก็มาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ลาบหมูเหนือนะคะ ลาบหมูคั่วนั่นเองนะคะ ฝีมือต้อยนะคะ ถ้ามีแบบเครื่องในมีไส้มีตับมีอะไรอย่างนี้ โอ้โห จะอร่อยกว่านี้นะคะ มีหนังอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ โอ้โห อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ แซ่บๆนะคะ ลาบหมูเหนือนะคะ นี่ถ้ามีแตงกวาอีกเอามากับนะคะ กินแก้มกินกับลาบหมูเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Toy Madame Germany ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน